สวัสดีค่ะ ช่อง Lipasta นะคะ วันนี้น้องมะลิจะมาแกะของเล่นได้จากซานต้านะคะ เรามาแกะกันเลยค่ะ หนูไม่รู้ว่าหนูจะได้ตัวไหนแต่หนูคิดว่าได้ตัวนี้ค่ะเพราะมันมีลายมา
มันจะเป็นสุ่มใช่ไหม
ใช่ ได้เหมือนกันนั่นเองค่ะ
ต้องเติมอะไรลงไปคะ
น้ำด้วยค่ะ
น้ำค่ะ เดี๋ยวรอ
รอ
เอาน้ำใส่กระป๋องเหรอ
มัน น่าจะต้องใส่กระป๋อง
มาเดี๋ยวใส่ให้นะ
แกะถุงใหญ่ก่อนเลยได้ไหมคะ
ได้
ดูซิมีกี่ชิ้นมะลิดูซิ
ไปเติมน้ำใส่กระป๋อง
แบบนับก่อนนะคะ1 2 3 4 4 ชิ้นด้วยกันค่ะ
นี่แล้วก็น้ำหนึ่งไหนดูสิ ห้าเปล่า
จริงด้วยค่ะแกะชิ้นใหญ่ก่อนเลยค่ะ
สี่ชิ้น
ตื่นเต้นชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ อุ้ยอุ้ยหนูตื่นเต้นแล้วค่ะ ต้องแช่ตัวลงไปนะคะ
ทำไมคะทำไมต้องแช่ตัวลงไปอะคะ
ก็ไม่รู้อะค่ะก็เขาหลอกนะคะ
ก็เขาบอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันต้องแช่ตัวลงไปนะ
แล้วอันอื่นมีอะไรบ้างแล้วอันอื่นมีอะไรอีกคะ
หนูขอจุ่มอันนี้ก่อนได้ไหมคะแล้วค่อยแกะ
ได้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  ได้ได้ แล้วผมลงด้วยไหมคะ ผมลงด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่แน่ใจค่ะ ถ้าเปียกเตรียมผ้าไว้ด้วยนะคะทุกคน
ได้แม่ว่า
ละลายแล้วมะลิ
โอเคไม่หนูไม่ต้องเอาขึ้นสิคะ เอาใส่ลงไว้เลยเอาใส่ลงไว้เลยค่ะ
เปียกเป็นไรไหมคะ
เอาใส่ไว้เลยค่ะ
เปียกเป็นไรไหมคะตรงเนี้ย เราค่อยเช็ดทีเดียวตอนจบคิ้วใช่ไหมคะ แกะยังคะ เอาเลยนะคะ
ต้องละลายเยอะกว่านี้ไหมอ่ะ
ก็น่าจะได้แล้วนะคะ ใครก็ได้เปิดให้หน่อยค่ะ เอาค่ะ
อย่างนี้ถือว่าได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วอ่ะกระดาษซับอ่ะ
มีน้ำไหลออกมาด้วย หนูปล่อยให้น้ำไหลออกมาให้หมดก่อน
ได้ค่ะซับเลย
อาจจะเป็นตัวที่หนูชอบก็ได้นะคะ แฉะผม เสร็จแล้วค่ะ แกะถุงต่อไปยังคะ หนูตื่นเต้นถุงนี้ค่ะอยากรู้ว่าเป็นอะไรคะ หนูคิดว่ามันจะเป็นแป้งหวีผมนะคะ
แป้งหวีผมหนอง
ค่ะ
นี่ก็ต้องให้ผมแห้งก่อนปะ
แกะถุงอื่นก่อนก็ได้ ขอบคุณค่ะ โอ้
นี่อะไรอะคะ
เป็นฟองน้ำค่ะโอ้
ไหนหันให้แม่ดูหน่อยสิหันให้ดูหน่อยหันให้เพื่อนๆดูหน่อยอ่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่คืออะไร
นี่คือฟองน้ำค่ะนี่คือสร้อยค่ะดูสิคะสวยไหมคะ
สร้อยหรือมงกุฎ
สร้อยค่ะ
ไหนดูสิโอ้สวยจังเลย
ถุงใหญ่สุดเป็นอะไรคะ มันคือหาง
หาง อ่ะ
นี่ไงคะ
โอเคโอ้ไหนไหนไหนหันให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ
นี่ค่ะอลังการมากเลยนะคะ
อลังการมากเลย
อันนี้น้องอาลีจะถูหน้ามันต้องเติมน้ำอีกแล้วค่ะ
โอเค แล้วอะไรอีกคะมีอะไรเหลืออีกอย่างหนึ่งเปล่า
นี่ คือ แป้งหวีผม
โอเค
ดูข้างหลังสิคะสวยไหมคะ
เป็นลายอะไรอ่ะนิ่งๆก่อนเป็น
เป็นรูปปลาดาวอะไรพวกนี้ค่ะ เอาไว้หวีผมนางเงือกนะคะ
ต้องเป่าให้ผมแห้งก่อนนะ
หวีได้เลย
ถูกใจไหมคะ
ใจมากเลยค่ะของขวัญจากซานต้า
แล้วคือใช้น้ำต้องใช้น้ำทำอะไรคะ
ต้องใช้น้ำเย็นค่ะ
น้ำเย็นทำไมคะ
เพราะว่ามันจะลูบหน้าหรือลูบผมได้มั้งคะ
แล้วจะทำให้เป็นอะไรเอ่ย
จะทำให้สวยขึ้นค่ะ โอ้ดูนี่สิคะ
ไหนดูสิ
นี่ไงคะ
อ๋อ
ดูผมด้วยได้ไหมคะ
จากตอนแรกที่ไม่มีสีใช่ไหม
โอ้ดูสิมีสีชมพูชมพู
ไหนไหนไหน
นี่ไงคะ
อ๋อพอรูปผมเปียกๆใช่ไหมโอ้อย่างนี้นี่เองโอ้ ต้องเอาน้ำเย็นลูบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นน้ำธรรมดาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าน้ำ
แล้วเมื่ อกี้เป็นหน้าปกติใช่ไหมคะ
ใช่
เมื่อกี้แล้วน้องมะลิ
มันจะมีตรงไหนเปลี่ยนแปลงได้อีกไหมคะ
แล้ว ไม่ใช่แล้วน้องมะลิเอาน้ำเย็นลูบหน้าใช่ไหม
ใช่
ก็กลายมีสีขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปากเป็นสีม่วงเลย
ใช่
โอเค
อุ้ยยังไม่เสร็จค่ะเป็นสีม่วงไม่ครบ
โอเค
หนูยังไม่ลาคลิปนะคะยังไม่เสร็จค่ะ มันจะมีตรงไหนเปลี่ยนแปลงได้อีกก็ไม่รู้ค่ะ เปียกซกแล้วค่ะนางเงือก
หันข้างหลังผมให้ดูหน่อยสิโอ้มีสีชมพูอย่างนี้นี่เอง
น้องมารีคิดว่ามันน่าจะต้องมาอีกแหละซานต้า ขอถือให้หน่อย
จะมีชมพูนิดนึง ใช่ไหม
ถ้างั้นเราใช้เป็นน้ำแข็งดีไหมลูบๆเนี่ย
นี่ไง
ใช่ไหมคะมันจะเห็นชัดกว่าไหม
ก็ไม่มีเลย เอาน้ำแข็งใส่เอาอันนี้ไว้ในนี้ นี่น้องมารีก็ต้องลาไปก่อนนะคะ Merry Christmas ค่ะ and Happy New Year บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะคะ บ๊ายบาย